สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ ชั่วโมงวิชาดนตรีนะครับป หก คุณครูจะมาสอนวิธีการตีฉิ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามา มา ดูก่อนว่าฉิ่งนั้นมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับฉิ่งเนี่ย ทำจากทองเหลืองนะครับ จะมีหลายขนาดนะครับ ขนาดเล็กสำหรับวง มโหรีนะครับ แล้วก็ขนาดกลาง นะครับสำหรับวงปี่พาทย์นะครับ แล้วก็จะมีฉิ่งที่เอาไว้ฝึกซ้อมนะครับ เป็นฉิ่งของลูกเสือนะครับ อีกขนาดหนึ่งนะครับ พวกลูกเสือพวกนันทนาการนะครับ จะใช้อีกอันนึงส่วนฉิ่งที่ครูพลถือนี้เรียกว่าฉิ่งลงหินนะครับ เป็นฉิ่งที่มีความไพเราะกังวานนะครับ แล้วก็มีราคาสูงนิดนึงนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เรามาดูก่อนว่าฉิ่งเนี่ยจะมีเชือกให้นะครับสองข้างเลยนะครับ เราจะใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะครับหงายฉิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ จับบริเวณเชือกนะครับ ส่วนมือข้างที่ถนัดนะครับ ก็จะจับที่เชือกเหมือนกันนะครับ จะเป็นการคว่ำฉิ่งลงนะครับ ลักษณะการจับจะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นฉิ่งนะครับ ฉิ่งมีอัตราจังหวะทั้งหมดสามจังหวะนะครับ ก็คือหนึ่ง ช้านะครับสองก็คือปานกลางและสามเร็วนะครับ จะเรียกตามศัพท์สังคีตของดนตรีไทยว่าหนึ่งชั้นสองชั้นและสามชั้นนะครับ วันนี้จะเป็นการเล่นฉิ่งอัตราจังหวะสองชั้นนะครับ ก็คือ จะเล่น ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ การเล่นจะเหมือนกับตบมือนะครับ เหมือนกับเราตบมือก็คือ เวลาเราร้องเพลงเราก็จะตบมือแบบนี้นะครับ ฉิ่งก็เช่นเดียวกันนะครับตบมือครั้งแรกจะเป็นเสียงฉิ่งนะครับ แล้วก็ตบมือครั้งที่สองจะเป็นเสียงฉับนะครับ วิธีการเล่น นะครับ ก็จะเป็นดังนี้นะครับ จังหวะที่หนึ่งฉิ่งนะครับ เคาะไปข้างหน้านะครับ ใช้มือป้องเคาะไปด้านหน้า แล้วก็ยกนิ้วขึ้นเล็กน้อยนะเพื่อให้เสียงกังวานนะครับ นะครับ ส่วนฉับ ก็คือเอาฉิ่ง กดลงไปนะครับ แล้วก็วางไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการเล่นก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็คือ ชิง ฉับ ชิงฉับ ชิงฉับ ชิงฉับนะฮะ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งห้องของดนตรีไทยมีสี่จังหวะนะครับฉิ่งก็จะตีทุกจังหวะเลยนะครับ นะก็วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ การเล่นเครื่องดนตรีไทย นะครับ ประเภทเครื่องประกอบจังหวะนะครับสองชั้นนะครับ ก็คือฉิ่งนะครับ ขอบคุณครับ